ทำไมแท็กซี่ไม่มาสักทีนะเนี่ย
วิธีจัดการกับแท็กซี่ที่ไม่ยอมไปส่ง
โอ้เอาแท็กซี่แท็กซี่มาแล้ว
การเรียกแท็กซี่กลับบ้านในค่ำคืนที่หนาวเหน็บ
แท็กซี่ แท็กซี่ เอาแท็กซี่ไปยูอิโดครับยูอิโด
ครับครับ ครับครับไม่ไปครับ
เอาไม่ไป โถ่เอ้ยไม่รับซะงั้นน่ะ โอ้แท็กซี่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 นี่เอาคุณครับไปยูอิโดครับยูอิโด
ไม่รู้จักครับไม่รู้จักคันหลังครับ
เอาไม่ยอมไปอีกแล้วหนาวเฮ้ยหนาวจะตายอยู่แล้วอ่ะ
เวลาคุณถูกแท็กซี่ปฏิเสธที่จะไปส่งในค่ำคืนที่หนาวเหน็บคุณจะทำยังไง จากหนังสือเล่มนี้ วิธีการจัดการกับปัญหานี้ง่ายกว่าที่คิดครับ
แท็กซี่ แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่
ไปไหนครับ
ขึ้นก่อนเลยนี่
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวคือผมต้องส่งรถนะคุณอ้าวแล้วรถผมอ่ะ
จะไล่ไหม ยังจะมองอีก
ก่อนอื่น ไม่ต้องบอกจุดหมายให้ขึ้นรถไปก่อนเลย
จะไปไหนแล้วครับคุณเนี่ย
ยังจะถามอีก
ฮะ เอา
คาดเบลต์เพื่อความชัวร์
อะไร โอ้โหแหมมีสามัญสำนึกอีกโอ้โห
นี่ เอาสิจะไล่อีกไหม
ไม่ได้ฟังที่ถามเลยผมถามว่าคุณไปไหนเนี่ยจะไปไหนฮะ
อพาร์ตเมนต์ฮันกุกที่ยออิโด
อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหกว่าจะตอบได้แท็กซี่เซ็ง
ขั้นที่2ให้คาดเข็มขัดนิรภัยก่อนค่อยบอกที่หมาย ถึงขั้นนี้มีความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จ 50% แต่ถ้า
โอ้ย ขอโทษนะครับคุณผม ถึงเวลาส่งรถแล้วล่ะครับช่วยกรุณาลงไปได้ไหมครับ
อ่ะฮะ
อ่ะเนี่ยทำมึนทำงงแน่อะไรอะไรมีอะไร
เนี่ย
ขั้นตอนที่3ถ้ายังไม่ยอมไปอีกก็ให้หยิบสมุดโน้ตขึ้นมาเพื่อจดหมายเลขประจำตัวคนขับรถ รับรองว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรครับแหมทำอะไรอย่างนั้นเหรอครับอย่าเพิ่งใจร้อนครับเก็บไปเลยครับผมไปอย่างสุภาพเลยล่ะครับไม่ต้องห่วงครับรัดเข็มขัดให้ดีนะครับไปแล้วล่ะครับซิ่งสุดตัวครับแป๊บเดียวถึงครับไม่ต้องห่วงครับ
ไง work ไหม
ใช่แล้วครับ ตามกฎการขนส่งมวลชนแล้ว การปฏิเสธที่จะไปส่งผู้โดยสารหลังจากที่ผู้โดยสารบอกจุดหมายปลายทางแล้วด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ใช่ทิศทางที่จะไปถือเป็นการทำผิดกฎ แล้วจะไปแจ้งความได้ที่ไหนล่ะ
ถ้าโดนปฏิเสธที่จะไปส่งนะครับ ให้ทำการจดเลขทะเบียนรถและข้อมูลเกี่ยวกับคนขับเอาไว้ แล้วก็แจ้งมายังศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์จราจรนะครับ และพวกเราก็จะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเลยครับ